เรียกได้ว่ายิ่งมีประเด็นนะคะ ชาวเน็ตยิ่งขุดมาให้พูดถึงกันค่ะ หลังจากที่มีข่าวว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ dsi ออกหมายเรียกอีก 4 คนนะคะในคดีแชร์ลูกโซ่ forex 3D ซึ่งมีดีเจแมนพัฒนพลนะคะแล้วก็ใบเตยสุธีวันอยู่ในรายชื่อด้วย งานนี้นะคะยิ่งทำให้กลายเป็นที่จับตามองของคนในสังคมอย่างมากมายเลยทีเดียว ซึ่งชาวเน็ตหลายคนนะคะก็มีการขุดคลิปหรือว่าบทสัมภาษณ์เก่าๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินของทั้งคู่นะคะออกมาตั้งข้อสงสัยว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงดูร่ำรวยแบบก้าวกระโดดขนาดนี้นะคะในขณะที่ช่วงโควิด -19 เนี่ยคนในวงการบันเทิงแทบจะไม่ค่อยมีงานกันแต่สามารถใช้เงินซื้อของแบรนด์เนมได้เป็น10 ล้านนะคะจนกลายเป็น VVIP โดยในโลกออนไลน์นะคะมีการขุดคลิปค่ะเมื่อครั้งที่ใบเตยสุธีวันนะคะเปิดบ้านให้เข้าไปชมคลังเก็บกระเป๋าแบรนด์เนมที่มาโพสให้ชาวเน็ตได้ถกประเด็นกันนะคะโดยในรายการพังตู้ค่ะใบเตยสุธีวันเปิดเผยว่าเป็น VVIP แทบทุกแบรนด์เนมบางแบรนด์นะคะต้องซื้อรวมกันทั้งปีไม่ต่ำกว่า15 ล้านบาทถึงจะเป็นได้ซึ่งตอนที่ช้อปปิ้งนะคะก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่ายอดจะถึงค่ะพอได้ของขวัญพิเศษในฐานะ VVIP ถึงได้รู้ก็แอบตกใจเหมือนกันขณะที่แจ็คกี้พิธีกรนะคะก็แซวหนักมากนะคะบอกว่าช็อปเดือนละ5 ล้านยอดต้องถึงอยู่แล้วแม่ นอกจากนี้นะคะโซเชียลค่ะยังคงขุดคลิปต่อนะคะกับคลิปที่ใบเตยสุธีวันนะคะออกพาชมบ้านหรูค่ะ50 ล้านบาทออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีอีกคลิปนะคะที่ถูกพูดถึงกันอย่างหนักมากนะคะในโลกออนไลน์ในขณะนี้ก็คือคลิปที่ใบเตยสุธีวันค่ะเคยให้สัมภาษณ์ในรายการซุปตาพาตะลุยทางช่องอมรินทร์ทีวีบอกว่าตนได้เปิดแอร์ให้กับเฟอร์นิเจอร์ทั้งบ้านแถมยังเปิดทั้งวันแบบฉ่ำๆอีกด้วยไม่ห่วงเรื่องค่าไฟเพราะตนไม่ได้เป็นคนเสียสามีเป็นคนเสียให้นอกจากนี้นะคะยังมีของแบรนด์เนมวางอยู่ทุกจุดของบ้านอีกด้วย ขณะที่ชาวเน็ตค่ะมีการเข้ามาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปที่เห็นนะคะทั้งเรื่องการเงินที่ให้ภรรยาเก็บหมดไหนจะเรื่องบ้านที่เป็นบ้านตัวอย่างซื้อแล้วเข้าไปอยู่ได้เลยแถมใบเตยยังบอกอีกว่าเงินที่ได้จากการร้องเพลงยังไม่ถึง 10% ของที่ช้อปปิ้งเลยยิ่งทำเอาคนจับตาเรื่องความรวยแล้วก็เส้นทางการเงินของทั้งคู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจากคลิปดังกล่าวที่บอกไปข้างต้นค่ะชาวเน็ตนะคะก็ออกมาถล่มวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะไม่ว่าจะเป็นในคลิปนี้มีให้คิดหลายจุดนะเรื่องการเงินให้ภรรยาเก็บหมดเรื่องบ้านเป็นบ้านตัวอย่างซื้อแล้วเข้าอยู่ได้เลยสามารถไปเทียบไทม์ไลน์กับหลักฐานการเงินได้แล้วบอกว่ากระเป๋าที่ช้อปปิ้งมาเงินที่ได้จากการร้องเพลงยังไม่ถึง 10% ถ้างั้นต้องดูต่อว่าเงินที่เหลือคือจากไหน เพิ่งดูคลิปเมื่อคืนทำให้ได้คิดว่าทำมาหากินสุจริตมากแค่ไหนถึงจะซื้อบ้านขนาดนี้ได้ต้องเป็นเศรษฐีหลายร้อยล้านเลยนะเป็นเจ้าของกิจการนักร้องมีรายได้ขนาดนี้เลยเหรอ เรื่องบ้านไม่ติดใจนะคะ อาชีพนักร้องรายได้ดีมากๆ แล้วใบเตยมีจุดพีคมีเพลงฮิตงานจ้างเยอะ รายได้เป็นกอบเป็นกำแน่ๆ แต่การฟุ่มเฟือยหนักหน่วงช็อปแบรนด์จนได้เป็น VVIP ในช่วงโควิดอันนี้เลยค่ะที่ทำให้สงสัย นักร้องดีเจต่อให้มีงานเยอะงานใหญ่ขนาดไหนก็ไม่มีปัญญารวยขนาดนี้หรอกถ้าไม่ได้โกงเงินเข้ามา แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อความค่ะบอกว่า ผมเคยสงสัยว่าทำไมเขารวยเวอร์ทั้งที่งานก็ไม่เห็นจะมีเยอะ ตอนนี้เข้าใจแล้ว ก็เรียกได้ว่าไม่รวยจริงนะคะทำไม่ได้นะเนี่ย เปิดแอร์ให้เฟอร์นิเจอร์แบบฉ่ำๆขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าก็โดนชาวเน็ตถล่มวิจารณ์ยับกันเลยทีเดียว ยังไงเรามาตามติดประเด็นนี้กันต่อแบบยาวๆค่ะ บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะจบง่ายๆค่ะคุณผู้ชม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ